ทุกคนนะคะชาว Victor นะคะ Family นี่เองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็แนะนำตัวก่อนนะคะ ก็คือชื่อนะคะ แม่นะเดี๋ยวนะทำไมมันไม่ติดเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง อ่านะคะ ชื่อนะคะ แม่นะคะที่ตามินนิธิพัฒนรักษ์นะคะเขาบอกว่านะคะการเริ่มต้นนะคะ แม้มันไม่ได้ดีที่สุดนะคะแต่ย่อมดีกว่านะคะ การอยู่ที่เดิมนั่นเองนะคะเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ผู้เปิดโอกาสนะคะ แล้วก็โค้ชผู้สอนงานนะคะ ก็คือน้องต้าน้องพลอยน้องจา น้องเมฆนะคะ น้องแมวน้องติ๊กนะคะ และครอบครัวที่น่ารัก Victor เลยค่ะ กดแปลแปลให้โค้ชหน่อยค่ะ นะคะ อ่าใครในที่นี้นะคะ อาจจะยังไม่รู้จักเจ๊ดีมากพอนะคะ ก็จะแนะนำตัวนะคะ สั้นๆนะเผื่อเพื่อนจะได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เจ๊นะคะ อยู่ตลาดมหาชัยนี่เองนะคะ อาชีพค้าขายเสื้อผ้านะคะ ยี่สิบสามปีแล้วนะคะ ปีนี้ก็ปีที่ยี่สิบสี่แล้วนะคะ รายได้ดีนะคะ เดือนหนึ่งหลักแสนเลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกขายดีนะคะก็เหนื่อยตายนะคะ ขายไม่ดีก็อดตายนะคะทำให้นะคะ เราขายดีจริงแต่เราไม่มีเวลาดูแลตัวเองไม่ดูแลสุขภาพเลยนะคะ จนทำให้เนี่ย ตัวเองเป็นโรคความดันนะคะ แล้วมีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะคะเขาเรียกชีวิตชีวิตจิชีวิตจริงที่ใช้อยู่เนี่ยกับโภชนาการการกินเนี่ยคือไม่ถูกวิธีเลยนะคะ อยากกินเมื่อไหร่ก็กินอยากนอนเมื่อไหร่ก็นอนนะคะ มันเลยทำให้เราเนี่ยมีโรคเร็วก่อนวัยนะคะ อันควรก็คือตั้งแต่อายุ สี่สิบเอ็ด เลยนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยได้มาเจอนะคะ โปรแกรมรีบอร์นนะคะ เข้าโปรเจกต์ไขมันแลกเงินนะคะ ก็ทำให้ตัวเองเนี่ยหุ่นปังนะคะโรคหายนะคะ แค่ ยี่สิบสาม วันนะคะ ของการตัดสินใจนะคะ เข้าโปรแกรมนะคะ แล้วมีวินัยนะคะ เชื่อโค้ช ก็สามวันไขมันลงไป สามกิโลเลยนะคะ ก็ไม่ได้กินยาความดันนะมา ห้า ปีแล้วนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะคะ แล้วก็ได้นะหุ่นสวยนะคะ สุขภาพดีนะคะ แล้วก็ขายเสื้อผ้าอยู่นะคะ ปัจจุบันแต่ยังทำตลาดรีบอร์นควบคู่กันด้วยนะคะ ก็ยังไงก็แปะแปะนะให้นะคะ รีบอร์นเราหน่อยนะคะ เปิดใจเจ๊มากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะอยากจะมาบอกนะคะว่าสิ่งที่ได้นะคะ จากตัวเองที่เปลี่ยนไปนะคะ ได้อะไรบ้างนะคะ เราก็นะได้เข้านะคะ เขาเรียกแข่งนะคะรีบอร์นนะคะไอดอลด้วยนะคะ ก็ได้เป็น season two มานะคะ เป็น gen สองนะคะ แล้วก็ได้เป็น Perfect นะคะรีบอร์นในบริษัทด้วยนะคะหนึ่งในสิบเอ็ดติดหนึ่งในสิบเอ็ดของบริษัทนะคะ แล้วก็เป็นรีบอร์น Assemble นะคะด้วยนะคะ เป็น top ยี่สิบนะคะของบริษัทด้วยนะคะ ด้วยการนะคะใช้โปรแกรมรีบอร์นนะคะ เปลี่ยนร่างใหม่นะคะ เปลี่ยนหุ่นปังนะคะ ชีวิตก็เปลี่ยนนะคะเพื่อนๆ ทีนี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่าการที่เราเปลี่ยนตัวเองขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ทำนะคะให้ตัวเองเนี่ยใช้นะคะรีบอร์นนะเป็นเครื่องมือนะคะในการทำตลาดนะคะ พร้อมกับนะคะสร้างยอดปังมากๆเลยนะคะ ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมานะคะ ก็ทำให้นะคะ เจ๊นะคะได้ ทริปท่องเที่ยวนะคะ กับบริษัทถึง สิบห้า ทริปท่องเที่ยวเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีรายได้นะคะ ร่วมกับบริษัทคือตั้งแต่ในระบบด้วยนะคะ แล้วกำไรขายปลีกด้วยเนี่ย ถ้านับแล้วจริงๆก็เหยียบเกือบเกือบสามล้านบาทได้เลยนะคะ แต่นะคะ Legacy น่ารักมากๆเลยนะคะ คือสองทริปหลังเนี่ยที่เราไม่ได้ไปเที่ยวใช่ไหมคะ แกก็เปลี่ยนนะคะ เป็นเงินนะคะ คืนกลับมาให้เราด้วยนะคะ สองทริปนี้เจ๊ก็ได้ไปประมาณเกือบ สองแสน บาทเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่พูดไม่ได้ ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ ที พี นะคะ ที่เพื่อนๆนะคะ ได้เก็บ dealer กันนะคะ หรือใครบางคนนะคะ ในที่นี้อาจจะยังไม่เข้าใจว่า เอ่อ ที พี คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถถามนะคะ คนที่ชวนท่านมาได้นะคะ ว่ามันคืออะไรนะคะ ก็เปลี่ยนนะคะ จาก ที พี นะคะ เป็น อาร์ พี ให้เราด้วยนะคะ ก็แลกนะคะ ทองนะคะ สองบาทนะคะ มาเชยชมนะคะ ตอนนี้ก็รออยู่นะคะ แลกไปแล้วนะคะ รอจากไปรับทองที่บริษัทนะคะ วันนี้นะคะ ได้ทั้งสุขภาพที่ดีนะคะ ได้ทั้งเงินท่อง แล้วก็ท่องทริปท่องเที่ยวด้วยนะคะ Legacy นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สำหรับเจนะคะ แล้ว วันนี้นะคะ อยากมาแบ่งปันนะคะ ในมุมมองของการทำตลาดนะคะ รีบอนนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ถึงปัง แต่เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำยังไงอ่ะ เจ๊ทำยังไง มีเทคนิคยังไงบ้างนะคะ ในการเนี่ยสร้างยอดได้และติดตามลูกค้ายังไงนะคะ มาดูเลยนะคะว่าเจ๊มีเทคนิคอะไรบ้างนะคะ ที่จะแบ่งปันในวันนี้นะคะ เพื่อน อ่า ตามยอดนะคะ ยังไงถึงปังนะคะ จากคัมภีร์รายชื่อนะคะ เพื่อนๆอาจจะตกกระใจนะคะ ว่าคัมภีร์รายชื่อเจ๊นะคะทำไมเล่มใหญ่ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์นะคะ เคยมีหลายเล่มมากๆเลยนะคะ แต่คือจดไม่พอค่ะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนเล่มใหม่ เปลี่ยนเล่มใหม่นะคะ สุดท้ายนะคะ มันก็ต้องลงตัวนะคะ ไอ้ตรงเล่มนี้นะคะ เพราะว่ามันสามารถอยู่กับเราได้เนี่ยประมาณระยะเวลา สองสาม ปี สามสี่ ปีเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า อย่างที่บอกนะคะว่าเพื่อนๆอาจจะคิดว่า ฉันจำได้ ฉันไม่ต้องจดหรอก เพราะว่าอะไรมันอยู่ในหัวสมอง เจ๊นะคะ ก็เป็นคนหนึ่งที่คิดแบบนั้นเหมือนกันนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่า จำนะคะ ไว้นะคะ ก็ดีกว่าจดนะคะ แต่ถ้าจำไม่หมดนะคะ ก็จดก็ดีกว่าจำนะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้นะคะ เตรียมนะคะ work plan มาหรือยังคะเพื่อนนะคะ ปากกานะคะ กระดาษนะคะ พร้อมนะคะ เรียนรู้นะคะ แล้วก็จดเทคนิคนะคะ วันนี้นะเจ๊จะปล่อยหมดแบ็คเลยนะคะ จริงๆเนี่ยก็มันมีหลายๆอย่างมากเลยนะคะ ที่ที่เก็บไว้นะคะ แต่ไม่ได้บอกหมด แต่วันนี้นะคะ จะเผยหมดเลยนะคะ เปลือกเลยนะคะ ตั้งแต่ทำมาจากประสบการณ์ภาคสนามนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปากกานะคะ กระดาษเตรียมพร้อมเลยนะคะ เพื่อนนะคะ เตรียมจดเลยนะคะ เพื่อน หลักเทคนิคเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะ ที่อยากให้เพื่อนรู้เลยนะ แล้วสามารถหาได้ด้วยนะคะ ในสื่อของเรานี่เองนะคะ ในกลุ่มของเรานี่เองนะคะ เพื่อนๆนะ ก็คืออะไร ห้าตามค่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า ห้าตามฉันคุ้นมากเลยนะ แล้วก็ฟังบ่อยๆมากๆเลยนะคะ เพื่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ห้าตามนะคะ เพื่อน ตามด้วยสื่อนะคะ อันนี้เพื่อนๆอาจจะพอคุ้นนะคะสองนะคะตามด้วยโค้ชนะคะสามนะคะเพื่อนตามด้วยสินค้านะคะสี่นะคะเพื่อนตามด้วยรอบประชุมแล้วก็งานบริษัทต่างๆนะคะและข้อสุดท้ายตามที่ห้าเลยนะคะหมดแล้วนะคะตามไปไม่ได้แล้วก็ของานเดียวเลยนะคะเพื่อนข้อนี้เลยนะคะถ้าขอแล้วตามแล้วอะไรแล้วแล้วแต่สับขาหลอกขอสุดท้ายคือข้อห้าเลยค่ะรับรองนะคะว่ายังไงก็ได้แน่นอนนะคะแต่วันนี้นะคะส่วนที่เจ๊มาแบ่งปันเนี่ยอยากมาแบ่งปันในส่วนของการตามด้วยสื่อนะคะแล้วก็ตามด้วยสินค้านะคะว่าเทคนิคนะคะที่เจ๊ทำอยู่เนี่ยในกิจวัตรประจำวันที่ทำมาจากภาคสนามนะคะเราได้ยอดปังขนาดนี้นะคะจากอะไรนะคะ ข้อแรกเลยนะคะเพื่อน ตามด้วยสื่อนะคะ คลิปนะคะข้อมูลต่างๆนะคะอย่างที่บอกว่าสื่อทั้งหลายเนี่ยอย่างที่เรามีประจำเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกฉันดูในลิงก์ก็ได้ฉันฟังใน YouTube เอาก็ได้ฉันไม่ต้องซื้อหรอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรมันไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จากประสบการณ์ที่รู้มานะคะจากทำมานะคะสื่อเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเครื่องมือที่เราสามารถหาได้ง่ายมากๆและอยู่ใกล้มือเรามากนะคะเล่มหนึ่งเนี่ยจริงๆก็สองร้อยบาทสองร้อยห้าสิบบาทเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เชื่อเลยค่ะว่าอันนี้มันคืออะไรธุรกิจของเรานะคะเราสมควรนะคะหรือสมควรนะคะเรียกว่าลงทุนกับสื่อนะคะเพราะว่าการลงทุนนะคะกับความรู้ไม่มีคำว่าขาดทุนแน่นอนนะคะเพื่อนๆนะคะคืออะไรยกตัวอย่างง่ายๆเพื่อนๆอาจจะได้เห็นภาพนะคะตามด้วยสื่อคลิปข้อมูลคืออะไรนะคะพี่คนนี้เลยนะคะเป็น วี ไอ พี user แม้มากนะคะคนนี้เนี่ยให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะคะของของ user แม้นะคะพี่ดวงเนี่ยคือหนึ่งเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่กินใช้รีบอนกับแม้เนี่ยมาประมาณสี่ปีแล้วนะคะกินรีบอนทุกเดือนนะคะ กินยังไงคะผูกเป้าหมายค่ะเพื่อน ผูกเป้าหมายกับ user ก่อนนะคะวันนี้เพื่อนๆอาจจะมีใครหลายๆคนที่ผูกเป้าหมายเรื่องสุขภาพเรื่องรูปร่างเรื่องหุ่นเรื่องการทั้งได้ทั้งหุ่นทั้งสุขภาพอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ที่สำคัญคืออยากต้องรู้ก่อนนะคะว่าเขาอยากได้อะไรเขาเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรื่องความรู้คลิปข้อมูลหนังสือที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะเราก็เป็นคนเลยนะคะที่ต้องแบ่งปันนะคะที่ต้องบอกตลอดเวลานะคะว่าเขาจะได้เชื่อมั่นในเรานะคะว่าเราเนี่ยมีความรู้จริงนะคะอย่างที่บอก สี่เล่มห้าเล่มนะคะเจ๊จะมีตลอดนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือหนังสือนะคะเกี่ยวกับเรื่องยิ่งคุณหมอนะคะหรือเป็นนักวิชาการทั้งหลายแหละที่เราบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่อยากจะฟังจากปากเราเพราะบางทีอ่ะ น้ำเสียงน้ำหนักเราดีกว่าอาจจะไม่เขาเรียกอะไรไม่มีเสียงนะไม่มีน้ำหนักมากพอเท่ากับคุณหมอพูดนะคะก็จะมีนะคะพวกหนังสือนะคะเกี่ยวกับคุณหมอคลิปสุขภาพทั้งหลายแหล่นะคะอย่างเช่นเนี่ย คุณหมอป๊อปนะคะล่าสุดเนี่ยที่มีไลฟ์นะคะแล้วก็จะอัดวิดีโอนะคะส่งให้ user ประจำเลยนะคะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำไมเราถึงเข้าคอร์สทุกคอร์สนะคะ กับบริษัทนะคะสำคัญมากๆเลยนะคะหรือเป็น Product Masterclass ก็ได้นะคะอัดไว้นะคะแล้วส่งให้ user นะคะ user เราที่เราเล็งไว้นะคะเพื่อนรับรองนะคะเห็นผลได้แน่นอนนะคะลูกค้าคนนี้ชอบอะไรคะพี่ดวงชอบโปรมากๆนะคะเพราะนั้นเนี่ยวันแรกที่เราผูกเป้าหมายกับเขานะต้องจดก่อนนะคะว่าเขาชอบอะไร ชอบโปรโมชั่นชอบของแถมและที่สำคัญคืออะไรอะคะไม่คิดแทนนะคะว่าเขามีแล้วเขายังเหลืออยู่เขาไม่กินหรอกไม่เอาอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าคิดแทนเด็ดขาดนะคะสังเกตหลักๆเลยคือสังเกตว่าลูกค้าชอบอะไรนะพี่ชอบโปรใช่ไหมคะจัดโปรให้นะคะแกมีตังค์เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่แถม Fat Burn เฟอโรซ่าอะไรแกไม่สนใจค่ะแต่ถ้าเป็นกระเป๋านะคะนางชอบนะคะ limited ก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแกชอบมากๆเลยนะคะในส่วนของ limited นะคะมีแล้วนั่นเพื่อนสี่เซตนะคะฝากเจ๊อยู่ที่ร้านนะคะเอาอีกค่ะกูอยากได้กระเป๋า เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าเขาชอบอะไรเป็นหลักเลยนะคะแต่ที่สำคัญคือจะรู้ได้ยังไงอะคะว่า เขาชอบอะไร ถูกไหมคะก็ต้องนี่เลยค่ะคัมภีร์รายชื่อค่ะ Passive User นี่เองนะคะเป็นหนังสือที่เจ๊เก็บไว้แบบละลักมากๆนะคะทุกรายละเอียดของลูกค้านะคะคุยอะไรยังไงเมื่อไหร่ การตัดสินใจยังไงคือต้องนะคะเพื่อน ขนาดไอเดียนะคะสามห่อนะคะเจ๊ยังจดเลยนะคะเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าไอเดียทำไมสามห่อถึงต้องมี คือหนึ่งเขาซื้อรีบอลกับเราทุกเดือนในขณะเดียวขณะเดียวกันเนี่ย เขาแบ่งไอเดียไปให้พี่สาวเขากินเพราะเขาบอกว่าไอเดียมันดีก็คุยกันเออทำไมพี่มาซื้อไอเดียแม่แค่สามห่ออ๋อพี่แบ่งให้เพื่อนให้พี่สาวกินเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คืออะไรเราก็จดไงคะว่าอ๋อแกแบ่งให้พี่สาวแกกินไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าเราจะตามยังไงกับไอเดียกล่องนี้นะคะที่กินกับพี่สาวเขาอันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะที่เพื่อนๆก็อาจจะคิดว่าเดี๋ยวจำได้แต่เชื่อนะคะจดนะคะดีกว่าจำแน่นอนค่ะนะรายละเอียดทุกอย่างนะคะ เจ จี กินอะไรยังไงขนาดกินอากขนาดอากาเทียมสวิตล็อกอะไรก็แล้วแต่นู่นนี่นั่นนะคะเจ๊จดหมดทุก moment นะคะจ่ายตังค์เมื่อไหร่นะบัตรเครดิตไหมอะไรนะคะคุยกันตอนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจดหมดนะคะเพราะว่ามันจะเป็น record ให้เราด้วยเวลาเราคุยกันกับลูกค้าว่าบางทีมีการอาจจะผิดพลาดได้นะคะ ทุกๆกรณีนะคะที่คุยกันนะคะฝากเนี่ยคือรายละเอียดหมดเลยนะเพื่อนเก็บไว้เลยนะคะแล้วเพื่อนเขียนแบบนี้ให้ละเอียดนะ แล้วมันจะ work มากๆสำหรับเราเวลาเราตามต่อนะคะเซตนี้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 เปลี่ยนสูตรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมดนะคะ แล้วก็ค่ะตามต่อไปคือตามอะไรคะตามด้วยโปรโมชั่นนะคะเพื่อนๆนะคะ อ่าโปรโมชั่นยังไงคะ สมมุติว่านะคะบริษัทเนี่ยส่งมานะคะเป็นรูปสวยๆถูกไหมคะอ่าแจ้งโปรนู่นนี่นั่นนั่นนี่นะคะเราก็ส่งแจ้งลูกค้าแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการแจ้งโปรโมชั่นเนี่ยแต่ถ้าเราไม่รู้นะคะ record ที่เราจดไว้สมุดเนี่ยเราก็อาจจะไม่รู้ว่าลูกค้าแต่ละคนชอบอะไรถูกไหมคะ คนนี้ชอบ Fat Burn ไหมคนนี้ชอบ สาม เอฟ ไหมชอบ Perfect Health ไหมชอบดูแลสุขภาพแบบไหนเพราะฉะนั้นเวลาส่งโปรอ่ะต้องส่งให้ตรงใจลูกค้าด้วยนะคะถูกคนด้วยนะคะเพื่อนๆอ่าส่งแล้วใช่ไหมคะยังเงียบอยู่ไม่เป็นไรค่ะส่งใหม่อย่าคิดแทนนะคะเวียงนะคะในการที่เราไปซื้อของเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเพื่อนๆซื้อของนะคะอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยไม่เอาแล้วขี้เกียจถ่ายกับบ้านเธอกับบ้านเธอเสียเวลานะคะ มูลค่าของการถ่ายรูปหนึ่งครั้งสามารถสร้างยอดได้เยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนอันนี้บอกได้เลยจากประสบการณ์ทำนะจากที่เมื่อก่อนไม่เชื่อนะคะเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้เขาให้เชื่อโค้ชนะคะโค้ชบอกให้ทำอะไรนะคะทำตามลูกเดียวนะคะรับรองค่ะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ส่งไปนะคะ ไม่ตอบอย่างเงียบส่งเอค่ะ เจ๊ส่งเอค่ะ ไม่คิดแทนค่ะ ส่งไปเรื่อยๆจนกว่านางจะตอบนะคะ สุดท้ายค่ะ ตอบ ตอบจากอะไรคะ จาก record ที่เราดูอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกลับมาดูนะคะ passive user เราอีกว่าเขาซื้อเราไปเมื่อไหร่ อ๋อ การแจ้งไลน์การตอบคือการอะไรป่ะ ย้ำ ย้ำโปรโมชั่นฉันซื้อแล้วนะ ลูกค้าซื้อแล้วนะ ซื้อเยอะเลยเนี่ย อันนี้โหแบบขายดีมากเลย นู่นนี่เนี่ยมันถูกมากๆเลย เราก็ใส่ wording พร้อมเข้าไปด้วยนะคะ ในไลน์นั้นนะคะ ให้เขากระตุ้นการตัดสินใจของเขานะคะ แต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะเพื่อน อันนี้เลยชอบของแถม เพราะฉะนั้นน่ะต้องแถมของค่ะ อันไหนที่มีของแถมเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นโปรโมชั่นตรงส่วนนั้นที่เราพูดเยอะและย้ำมากๆเลยนะคะเพื่อน ตัวต่อไปนะคะ เรามาดูกันนะว่าว่าอะไร ตามด้วยสินค้านะคะ ถ่ายรูปสดคืออะไร เพื่อนๆอาจจะงงสดคืออะไรคะ สดสำหรับเจ๊คือ อ่า มีการแจ้งโปรใช่ไหมคะ สดคือถ่ายรูปจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยกล่องสินค้าทั้งหลายแหล่นะคะเพื่อน อย่าทิ้ง อย่าคิดว่ามันเกะกะเป็นขยะ โอ๊ยเกะกะรกอะไรอย่างเงี้ย เจ๊เก็บกล่องสินค้าไว้เยอะมากๆนะคะ ว่าเวลาเราทำลายเนี่ยทำรูปโปรโมชั่นเนี่ย รูปบริษัทเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะทำให้เราอาจจะดูเนี่ยมันเหมือนง่ายนะคะ แต่เวลาเขาเห็นรูปจริงอะว่ามันได้กี่กล่องมันคืออันนี้มันคืออันนั้นเนี่ย มันจะทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แล้วเราก็สมมุติว่าเรารู้นะคะว่าอ่ะโอเค อย่างท็อปปิ้งล่าสุดเนี่ยแถม fat burn หยิบ fat burn เลยค่ะต่างหากแถมแล้วใส่ในรูปไว้ให้ มันจะเห็นภาพชัดมากๆเลย แล้วเราก็บอกขายความคุ้มค่าในการที่เขียน wording นะคะ ลงไปอีกว่าคุ้มมากๆเลยนะแกเนี่ยอย่างนั้นงี้งั้นนะเขาจะเห็นชัดมากกว่าในรูปโปรเพราะบางทีบางทีรูปในบริษัทเนี่ยมันจะดูเยอะเกินไปนะคะ กระตุ้นการตัดสินใจยังไง เช่น ลูกค้าท่านนี้เนี่ยนะคะอันนี้เป็นเทคนิคที่เจ๊ใช้ประจำนะคะเขาจะมีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะที่ซื้อสินค้าเนี่ยกับเขาด้วยในแต่ว่าเจ๊เป็นคนดูแลนะคะ ทีนี้เนี่ยคนนี้เป็นคนชอบและของถูก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องจดอยู่แล้วใช่ไหมว่าคนนี้ชอบอะไร ชอบโปรด้วยชอบแถมด้วยชอบถูกด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องกระตุ้นในการที่รู้แล้วค่ะ user อีกคนเนี่ยกินแล้ว เพราะฉะนั้นกินแล้วเนี่ยสินค้าเท่าไหร่เนี่ยจะรู้ใช่ไหมคะว่าอ่า พี วี มันขึ้นมาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือทำไมเราถึงต้องรู้แผนด้วยไงคะว่าแผนเราได้ยังไงสำคัญมากๆเลยนะคะ รู้เสร็จปุ๊บเนี่ยว่าเขาซื้อเท่าไหร่เราก็เหวี่ยงเลยค่ะในการที่บอกเนี่ยคนเนี้ยซื้อแล้ว เนี่ยพอซื้อแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย พี วี มันขึ้นมาเท่านี้เลยนะ เราจะมีส่วนลดเท่านี้นะถ้าเราซื้อเซตนี้เซตท็อปปิ้งเซตนี้แล้วเราจะได้ rebate เท่าไหร่อ่าได้ rebate เท่าไหร่ขายความคุ้มค่าลงไปเลยค่ะเพื่อนลดส่วนลดเยอะมากเลยนะรวมกับ
ตักเนี่ย
rebate เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเราบอกให้เขาเห็นภาพ
มาตักข้าว
เนี่ยเขาไม่เข้าใจหรอกว่าแผนรวมได้เท่าไหร่
เดี๋ยว ก็ได้อย่างเงี้ยตักข้าว
เขาอะ ว่า อยากรู้แค่ว่าฉันลดแล้วฉันเหลือเท่าไหร่มันจะได้เงินคืนเท่าไหร่ นั่นแหละค่ะส่วนหนึ่งเลยนะคะที่เราต้องตัดสินใจตามต่อแล้วก็ขายความคุ้มค่านะคะอย่างเช่นล่าสุดนี้เหมือนกันค่ะรูปเนี่ยค่ะโปรโมชั่น ห้าพัน นะคะที่ออกมาน้ำมันรำข้าวนะคะสามแล้วก็อ่าโปรตีนสี่นะคะเจ๊ก็จะถ่ายรูปอย่างนี้เหมือนกันเลยเห็นชัดๆซึ่งลูกค้าเนี่ยบางทีเห็นรูปบริษัทบ่อยๆแล้วมันตาลายพอส่งเสร็จปุ๊บค่ะไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยค่ะพี่ถูกมากเลยพี่ ใส่ wording เพิ่มเข้าไปแล้วก็บวก inner นิดนึงนะคะเข้าไปนะคะสุดท้ายนะคะก็ได้มานะคะสองเซตจากเมื่อคืนนี้ที่เพิ่งทำรูปเองนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะแล้วก็ขายความคุ้มค่าเพิ่มในการที่ให้ rebate ให้ส่วนลดด้วยนะคะที่เขาได้มาจากจุดที่เขามีอ่านอมินีอยู่นะคะมันก็จะได้อ่าทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างยอดนะคะแล้วก็ทำให้นะคะได้ เซตนะคะท็อปปิ้งนะคะล้อนะคะกับทุกโปรโมชั่นได้นะคะเพื่อน อ่า ข้อต่อไปคืออะไรไม่ทิ้งรายชื่อเก่าเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าไม่ทิ้งรายชื่อเก่าคืออะไร คนนะคะที่กินรีบอลกับเราไปแล้วหยุดคอร์สไปแล้วหรือว่าทดลองกินแต่กาแฟ fat burn mini topping ท็อปปิ้งอะไรก็แล้วแต่นะคะอย่าทิ้งรายชื่อนะคะเพื่อนเพราะว่ามันมีมูลค่านะคะทุกๆรายชื่อเลยนะคะอย่างน้องคนนี้นะคะเจ๊ตามมานานมากๆนะคะตามนะคะสวัสดีปีใหม่บ้างนะคะเงียบนะคะไม่ตอบไลน์อ่านนะคะส่งข้อมูลสุขภาพบ้างนะคะข้อมูลนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับเรื่องการกินเพราะรู้นะคะเขาเป็นคนชอบกินอะไรแล้วก็ส่งนะคะส่งแบบไม่คิดแทนเลยนะคะอ่านไลน์ค่ะไม่ตอบไม่เป็นไรค่ะส่งอีกค่ะส่งไปนะคะตอนนี้นะทำโอ้โหไข่นู่นนี่ก็ชวนคุยอ่ะชวนจะหาเรื่องคุยให้ได้เลยนะคะเขาก็คงแบบเสียไม่ได้นะคะสั่งสั่งไข่ทูน่าเจ๊มาจะหาเรื่องคุยสั่งมาเสร็จปุ๊บขอให้ได้เจอขอให้ไปปะกันก่อน แล้วก็ยังไงคะรู้แล้วปัญหาคืออะไรพอส่งมาเสร็จปุ๊บเนี่ยล่าสุดส่งอีก เจ๊หนูอ้วนนั่นแหละเข้าทางเจ๊แล้วรู้แล้วอ้วนนะแล้วมันเกิดปัญหาแล้วเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เรารู้แล้วว่าปัญหาเขาคืออะไรทีนี้เราต้องขยี้ให้ถูกทางนะคะเพื่อนๆคืออะไร ส่งคลิปข้อมูลค่ะส่งใหม่ ไปงานบริษัทคลิปข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอ่าผลลัพธ์รีบอร์นะคะเอาที่ใกล้กับ user เรานะคะที่เราจะสปอนเซอร์นะคะหรือให้เขากลับมากินใหม่นะว่าจะได้อะไรกับผลลัพธ์ที่กินบ้างนะมันก็ทำให้นะจากการการตามต่อนะคะตรงนี้ เงียบเหรอฟังนะคะฟังแต่ยังไม่สั่งเงียบใช่ไหมคะส่งค่ะส่งอีกมื้อเช้าค่ะฉันส่งอีกแล้วก็ส่งข้อมูลอีกว่าร่างกายเราต้องการเท่าไหร่โปรตีนนู่นนี่นั่นนะคะส่งรายละเอียดไปนะคะแล้วก็ส่งเซตโปรโมชั่นอีกนะคะเป็นรูปสดๆให้ดูนะคะแล้วก็พร้อมกับ before after ด้วยนะว่ากินแล้วมันได้อะไรอ่ะสุดท้ายนางสั่งมานะคะสองเซต อยากและบางทีคนเรามันมีจุดนะคะว่าอ้วนแล้วเนี่ยเรารู้จุดนี้เราก็ขยี้ให้ถูกจุดเท่านั้นเองนะคะเพื่อนส่งเสร็จปุ๊บฟิตโชว์บ้างนะคะแอบฟิตโชว์นะคะโชว์หุ่นตัวเองบ้างนะเพราะฉะนั้นนึกบอกว่าล่ารูปเรานะคะหน้าเราต้องตรงปกตลอดเวลานะคะสำคัญมากๆเลยนะคะเพื่อน อ่าสุดท้ายล่าสุดเมื่อสองวันนี้เองนะคะ เจ๊ก็ได้มานะอีกเซตหนึ่งนะคะ ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะคะ จากการที่ตามต่อเนื่องโดยที่ไม่คิดแทนนะเพราะฉะนั้นนะคะ หลักการหนึ่งเลยนะคะ คืออะไรไม่คิดแทนใครไม่คิดแทน user นะคะว่าเขาไม่เอาเดี๋ยวเขาว่าเอานะ อย่าคิดอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำนะคะต่อเนื่องเดี๋ยวจะได้เองนะคะ แอบสปอนเซอร์นะคะ ด้วยการโชว์คืออะไรนั้นเพื่อนอาจจะสงสัยว่าคืออะไร เคยมีไหมคะ เพื่อนๆ user เนี่ยให้โอนตัง อ่าโอนตังใช่ไหมเจ๊ขอเลขบัญชีหน่อย แทนที่เราจะส่งเลขบัญชีเป็นแบบกสิกร เอส ซี บี อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาค่ะ เอารูปฉันนั่นแหละค่ะส่งค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ชื่อด้วยลายด้วยนู่นนี่นั่นนะคือแบบประกอบแบบแอบสปอนเซอร์ไปในตัวค่ะ คืออย่างน้อยเนี่ยคุณจะโอนตังค์คุณต้องเห็นรูปเราอะเพราะฉะนั้นนะรูปเราต้องสวยนะคะ ต้องตรงปกตลอดเวลานะ เจ๊ถึงเป็นคนหนึ่งที่เป็นเป็นคนหนึ่งที่maintain หุ่นเนี่ยต่อเนื่องมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันสามารถสร้างยอดได้จริง ๆ นะคะเพื่อนนะคะ จดไว้เลยนะคะ เทคนิคนี้ข้อนี้เนี่ยแบบใช้ประจำเลยนะคะ แล้วได้ผลลัพธ์ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออะไร ตั้งห้องไลน์นะคะ ส่วนตัวที่รับออเดอร์นะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าตั้งห้องไลน์ส่วนตัวคืออะไร ห้องหนึ่งที่เราใช้ไว้เก็บออเดอร์ รับออเดอร์ลูกค้าค่ะ ไหนนะคะ ใครในที่นี้นะ ทำแล้วบ้างคะอ่ากดสติ๊กเกอร์นะคะ หรือกดไปแปดให้หน่อยนะคะ ฉันมีห้องไลน์แบบนี้แล้วนะ ฉันทำแบบนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนมีแล้วนะคะ มาถูกทางนะ คุณสามารถนะคะ จะประสบความสำเร็จนะสร้างยอดให้มันปังได้นะ จากการทำแบบนี้เลยนะเพื่อน เช่นอะไร ห้องนี้นะคะ ลูกค้าสั่งของสั่งน้อยสั่งมากไม่รู้นะคะ สั่งเก็บไว้ก่อนเหมือนเป็นห้องห้องลับอะค่ะเก็บไว้ คนนี้กินอย่างนั้นคนนี้กินอย่างนี้เก็บก่อน แล้วก็มามัดเซตรวมคำว่ามัดเซตคืออะไร รู้แล้วว่าคนนี้สั่งสมมติว่าสั่งเอสซูลซ่าเท่านี้ตอนมีโปรเพราะนั้นเรามีโปรเราจะต้องเก็บรายสินค้าไว้แต่ละสินค้านะคะว่าโปรคนนี้สั่งอะไรสั่งอะไรบ้าง แล้วส่งเป็นห้องแล้วใส่ชื่อลงไป ที่สำคัญคืออะไรเหวี่ยงห้องไลน์ เจ๊ก็จะเอาตรงนี้นะคะแบบเหวี่ยงห้องไลน์นะคุยแล้วนะคนนี้นะคุยแล้วยังโอเคไม่โอเครอวันสั่ง รู้แล้วนะว่าเดี๋ยวจะสั่งนะอีกสามวันสั่งอะไรก็แล้ว แต่จดหมดนะคะ จดให้หมดทุกๆรายละเอียดนะเพราะฉะนั้นเราจะตามถูกนะคะแล้วแยกประเภทสินค้านะคะ user ที่กินนะคะที่ใช้ ใช้ออเดอร์นี้เลยนะคะเพื่อนนะคะ ไปเหวี่ยงห้องไลน์นะคะ user คุณนะที่กำลังจะตัดสินใจซื้ออยู่นะอันนี้สำคัญมาก มันเป็นการเพิ่มระดับการตัดสินใจของ user มากๆเลยนะว่าเขาสั่งมาแล้วนะ เนี่ยตั้งห้าเซตแล้วนะ พี่เอาเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูว่าจะเข้าช็อปพอดีอะไรอย่างเงี้ยไอ้แบบว่าโลกพอดีค่ะ เอามาใช้บ่อยๆนะคะ มันจะใช้ได้ผลมากๆเลยนะคะเพื่อนนะคะ แล้วมาดูนะคะ แยกประเภทสินค้าคืออะไรนะคะ วันนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ มีแบบนี้ไหมนะคะ ในห้องไลน์นะคะ แบบนี้นะคะ เวมีไหมคะ ลูกค้าเวของของเพื่อนๆนะคะ ชื่ออะไรบ้าง เขากินยังไง เขากินเดือนละกี่กล่อง เขากินคู่กับอะไรนะคะ ควรจดเลยนะคะ เจ๊จะมีนะคะ เวนูติโปนะคะ list รายชื่อลูกค้าเลยนะคะน้ำมันรำข้าวนะคะ กาแฟแฟตเบิร์นมีหมดนะคะเอสโฟซ่าสินค้านะคะ ทุกตัวที่บริษัทมีนะคะ จดแบบนี้เลยนะคะ แล้วจะทำให้เราอะจำง่าย แล้วเราก็จะมามัดเซตรวมนะคะ เวลาเราใช้นะคะ ตรงนี้นะคะในการประกอบทำนะ ซื้อท็อปปิ้งหรือมินิท็อปปิ้งหรือรีบอลนะ ซึ่งทำให้เจนะ สร้างยอดได้นะคะ เพราะอะไร ผลประกอบการอย่างที่บอกนะคะ ว่ายอดรีบอลกับท็อปปิ้งกับมินิท็อปปิ้งเจนะคะ จากการทำแบบนี้มาต่อเนื่องนะคะ จับทุกๆโปรจับทุกๆยอดนะคะ มารวมกันนะคะ แล้วจดสถิตินะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถนะใช้สินค้าโปรโมชั่นนะคะ รวมกันนะคะ แล้วสามารถสร้างยอดได้นะในการที่ได้นะคะ ยอดตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงมิถุนายนอย่างที่บอกนะคะท็อปปิ้งมินิท็อปปิ้งนะคะรีบอลบวกท็อปปิ้งนะทั้งหมดก็ประมาณแปดสิบกว่าแปดสิบกว่าเซตเลยนะคะ รวมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดหนึ่งเลยนะคะ ที่เราเก็บทุกเม็ดเก็บทุกรายละเอียดนะคะ อย่าคิดว่ามันแบบนิดๆหน่อยๆนะเพราะว่านิดๆหน่อยๆมันสามารถนะคะ ต่อยอดคุณได้นะ สามารถทำให้คุณนะ เป็นนะคะ อย่างน้อยก็คือ top นะคะยี่สิบบริษัทเลยนะคะ แล้วสามารถเที่ยวนะคะกับ Legacy นะคะกับ อาร์ เอ Academy นะคะ ได้ทริปทุกทริปการท่องเที่ยวเลยนะคะ และหลักสำคัญเลยนะคืออะไรนะคะเพื่อนจดเลยนะคะ L นะคะ แอล สอง หรือห้าตามนี่เองนะคะ ถ้าเราอยากเรียนรู้นะคะ จากคนที่ก่อตั้งนะคะ หรือคิดค้นเลยก็ต้องเป็นโค้ชทอมเลยนะคะ คุณธเนศนะคะ แต่ถ้าเป็นโค้ชนะคะ มหาชนของเรานะคะ ก็เป็นโค้ชจานะคะ ชีววัฒน์เลยนะคะ ดูได้เลยนะคะ ว่าเทคนิคเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ เจ๊ก็ใช้หลักการพวกนี้นะคะ เอามาใช้นะคะห้าตามนะคะ ที่มีประสิทธิภาพมากๆเลยนั้นเพื่อนนะคะ อยู่ในนะคะ Victor Channel ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เจ๊นะคะหวังอย่างยิ่งเลยนะคะ ว่าวันนี้นะคะ เทคนิคนะคะที่เจ๊มาแบ่งปันวันนี้นะคะ สามารถนะคะทำให้นะคะต่อยอดแล้วก็สามารถทำให้องค์กรนะเพื่อนๆเติบโต สร้างยอดปังนะคะ แล้วก็ผ่านนะคะทริปท่องเที่ยวนะคะ กับ อาร์ เอ กับ Legacy นะคะ ทุกๆทริปท่องเที่ยวเลยนะคะ ก็ยังไงก็ขอขึ้นไมค์ให้ เอ็ม ซี สวัสดีค่ะ
เย้เย้เย้